ส่วนเหรียญ25 สตางค์นั้นก็มีการประเมินเอาไว้ถึง หลักแสนนะพี่น้อง หลายๆคนได้ยินราคาหลักแสนเนี่ย ก็คงจะโอ้โหของฉันก็มีของฉันก็มีหาออกมาเลยนะครับ UNC เขาประเมินที่ 120,000 บาท นะครับ สุดยอดของเหรียญ25 สตางค์ มีอยู่หลายๆแบบที่ พี่น้องหลายๆคนนั้นมีความต้องการซึ่ง เหรียญ25 สตางค์นี้ ทุกคนก็คงจะรู้ว่าแบบไหนที่มีราคาแบบไหนที่ไม่มีราคาวันนี้เราจะนำเอาเหรียญ25 สตางค์ที่ผลิตขึ้นมาถึง620 ล้านเศษๆ เอามาฝากพี่ๆน้องๆลุงป้าน้าอาในคลิปนี้อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับ ซึ่งวันนี้เชื่อได้เลยว่าพี่น้องหลายๆคนนั้นมีเก็บแน่นอน เหรียญ25 สตางค์ หลายๆคนคงจะ คิดว่าเอ๊ะมันเป็นเหรียญที่ แบบ ที่เขา บอกว่ามีราคาหลักพันหลักหมื่นหรือเปล่า เนาะวันนี้จะเป็นอย่างไรนะครับจะเป็นอย่างไรเราก็มาดูกัน ว่าแบบไหน ที่พี่น้องมีหยิบเหรียญของท่านออกมาเหรียญ25 สตางค์นี้ ก็ถือได้ว่า ผลิตออกมาเยอะไม่ใช่มากธรรมดา และก็ ความต้องการของตลาดนักสะสมก็มีมากเช่นเดียวกัน ซึ่งเหรียญ25 สตางค์รุ่นเก่านี้เป็นเหรียญอลูมิเนียมบรอนซ์ เราจะเห็นเป็นสีทองเหลือง นะครับ ซึ่งการจัดเก็บ ก็ถือได้ว่า เก็บง่ายนะครับดูแลรักษาง่ายนั่นเอง นั่นก็คือเหรียญ25 สตางค์ปีพุทธศักราช 2500 นั่นเอง เชื่อได้เลยว่าพี่น้องนักสะสม ลุงป้าน้าอาที่อยู่ทางบ้านมีเก็บแน่นอนสำหรับเหรียญ25 สตางค์เนาะ ซึ่งปีพุทธศักราช 2500 นี้นะครับก็มีการผลิตขึ้นมา ทั้งชนิด50 สตางค์25 สตางค์10 สตางค์ และก็5 สตางค์ เนาะพี่น้อง มีการผลิตขึ้นมาในรูปแบบเหรียญอลูมิเนียมบรอนซ์ หลายชนิดนะครับหลายชนิดก็ถือได้ว่าราคาสูงอย่างมากเลยทีเดียวเมื่อเทียบกับราคาหน้าเหรียญบางรุ่นนั้นถึง 35,000 บาท โอ้ไม่ธรรมดานะครับนั่นก็คือเหรียญ10 สตางค์ที่เราเข้าใจกันเนาะส่วนเหรียญ25 สตางค์นั้นก็มีการประเมินเอาไว้ถึง หลักแสนนะพี่น้อง หลายๆคนได้ยินราคาหลักแสนเนี่ย ก็คงจะโอ้โหของฉันก็มีของฉันก็มีหาออกมาเลยนะครับ UNC เขาประเมินที่ 120,000 บาท นะครับ UNC ของเหรียญ25 สตางค์นะครับ 120,000 บาท ถูกต้องนะครับท่านได้ยินถูกต้องแล้วสำหรับเหรียญ25 สตางค์นั่นก็คือเหรียญ25 สตางค์ที่เป็นแบบพิมพ์เล็กนั่นเอง นะครับพิมพ์เล็กดูง่ายๆ ดูคำว่ารัฐบาลไทยที่เป็นตัวอักษรเรียวๆนะครับเรียวๆแล้วก็เลข25 สตางค์ที่มีช่องไฟเยอะๆนะครับตัวหนังสือจะตัวเล็กเรียวเล็กนะครับส่วนที่ท่านเห็นอยู่เป็นแบบพิมพ์ใหญ่พิมพ์ใหญ่มีราคาไหม โดยทั่วไปแล้วนะครับการ25 สตางค์พิมพ์ใหญ่นี้เขาซื้อขายกันอยู่ราวๆประมาณ 6-7 บาทต่อเหรียญสภาพดีๆนะครับสภาพดีๆแต่เหรียญที่ท่านกำลังเห็นอยู่นี้ถึงแม้จะเป็นพิมพ์ใหญ่ก็ถือได้ว่ามีราคานะพี่น้องมีราคาเช่นเดียวกัน เนาะ จะมีราคาจากตรงไหนเรามาดูกัน สำหรับเหรียญ25 สตางค์ พิมพ์ใหญ่นี้นะครับ หน้าเหรียญนั้นก็มีราคาเพียงแค่25 สตางค์ นะครับแต่เหรียญที่ท่านเห็นอยู่ มีราคาถึง 400-500 บาท นะครับถือว่าสูงนะครับเมื่อเทียบกับราคาหน้าเหรียญ 400-500 บาทมันเป็นยังไงตรงไหนที่ทำให้เหรียญ25 สตางค์พิมพ์ใหญ่นี้มันมีราคา อ่ะมาดูกันนะครับมาดูกันส่วนด้านหน้านะครับด้านหน้าก็เป็นพระบรมรูปในหลวงรัชกาลที่9นะครับ ก็เห็นได้ในลักษณะปกติเช่นเดียวกันนะครับไม่ได้มีอะไรผิดปกติเลยด้านหน้าเนาะส่วนวงขอบเป็นเฟืองหยาบ นะครับพี่น้องเป็นเฟืองหยาบโดยรอบนั่นเอง ซึ่งเหรียญ25 สตางค์นี้ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง 20.5 มิลลิเมตรน้ำหนัก 2.5 กรัม นะครับ เหรียญปีพ.ศ.นี้เขาผลิตถึง 620,480,000 เหรียญ ถือว่าผลิตออกมาเยอะมากนะครับ UNC เขาประเมินที่ 50 บาทต่อเหรียญแต่ถ้าเป็นเหรียญแบบพิมพ์เล็ก UNC เขาประเมินที่ 120,000 บาทนะครับส่วนเหรียญนี้ ทางช่องของเราก็ตั้งราคาเอาไว้ให้ราคาตั้งแต่ 400 ขึ้นไปว่าเหรียญของท่านจะมีความสวยงามชัดเจนมากน้อยขนาดไหนเหรียญนี้ดูง่ายๆ นะครับด้านหลังนะครับก็ระบุ25 สตางค์เช่นเดียวกันไม่ได้มีราคาที่ขีดตรงนี้นะครับไม่ได้มีราคาที่ขีดตรงนี้แต่อย่างใดนะครับ ซึ่งโล่แผ่นดินนะพี่น้องโล่แผ่นดินก็จะเป็นลักษณะเช่นเดียวกันมีรัศมีเปล่งบนยอดโล่แผ่นดิน นะครับ ข้างบนระบุรัฐบาลไทย25 สตางค์ปีพุทธศักราชที่จะทำเหรียญคือพ.ศ. 2500 นั่นเอง พี่น้องดูด้านหลังนะครับสังเกตดูด้านหลัง ลวดลายถือว่า อยู่ราวๆประมาณสัก 50-60% นะครับความคงสภาพของเขาหมุนกลับมาที่ด้านพระเศียร ปั๊บ พี่น้องเห็นไหมนะครับพระเศียร แล้วก็ระบุภูมิพลอดุลยเดช รัชกาลที่ 9 นะครับพระเศียร เป็นแนวนอนแบบนี้พี่น้องดูอีกรอบหนึ่ง นะครับด้านก้อยนี้ตั้งขึ้นไป90องศานะครับ90องศา แต่ถ้าพี่น้องมีลักษณะพระเศียรตรง ของเหรียญ25สตางค์เราให้เหรียญละ 1,000 บาท เหรียญละ 1,000 บาทถ้ามีลักษณะ90องศาแบบนี้เราให้ราคาตั้งแต่400บาทขึ้นไปราคาจะสูง จะต่ำขึ้นอยู่กับ ความชัดเจนของลวดลายเหรียญของท่าน นะครับ ถ้ามีลักษณะแบบนี้มีราคาแน่นอนสำหรับช่องของเรานะครับฝากไว้ด้วยนี่คือเหรียญ25สตางค์เรามีอีก แบบหนึ่งนะครับเดี๋ยวจะเอามาฝากพี่น้องนะครับว่าเราให้ราคาที่เท่าไหร่สำหรับเหรียญ25สตางค์นะครับว่าเป็นลักษณะแบบใดติดตามกันไว้นะครับกดติดตามกดแชร์กดไลค์กันด้วยสำหรับคลิปนี้ฝากคลิปไว้เพียงเท่านี้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
Stop.